กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะจ๊ะทุกคนจ้า นี่จะทำกุ้งย่างกินนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ นี่จ้ะกำลังจะย่างนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันจ้า ระหว่างรอกุ้งเผานะจ๊ะนี่จ้ะน้ำจิ้มของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ ไหนเรามาดูกันสิคะกุ้งของเราใกล้เสร็จยัง โอเคใช้ได้แล้วจ้าแล้วก็ปิดเตานะจ๊ะ โอ้ยนี่จ้าน่าทานไหมจ๊ะทุกคน กุ้งย่างของเรา นี่จ้ะ แล้วก็เอาใส่จานนะจ๊ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ น่ากินมากเลยจ้ะ หอมมากเลยจ้ะทุกคน นี่จ้ะสีสันสวยงามมากเลยจ้าหอมๆเลยจ้า จิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆเลยจ้า